เตะแขนอย่างเดียวเลย
มันไม่ได้ติดบังเลยติดแขนโดนแขน
มันเตะแขน
โดนตรงไหนพี่วางตรงนี้ไหม
ใช่ตรงนี้มันย้ำมันย้ำที่เดิมอ่ะ
ก็เป็นหลังเกมเจ้าอินทรี
โอ้ไปแล้วเอาไปแล้ว
อ่ะอินทรีเป็นไงวันนี้
ครับก็ แพ้ครับ
อืมชกยากไหม
ก็ทรงมวยซ้ายยกยากครับ
อืม
มันถึงตัวยากด้วยพอจับไปเขาก็แก้ทางเรามา
พอเราขยับเขาเตะปัง
ว่างพอเราจับในเขาก็เขาก็มีขวางมีป้าย
ป้ายหน้า
อาศัยเขาอาศัยความใหญ่มา
อืม
เขาแก้เขาก็แก้เกมเรามาครับ
เออเขาแก้เรามาเนาะ
ครับ
เขารู้ว่าเรา
วางแผนเรารู้ว่าเรา
ต้องเดินตัวเขาอยู่แล้ว
เขารู้ว่าเราเดินเข่าอ่ะ
เออ แล้ววันนี้ชกน้ำหนักไหนวันนี้
วันนี้ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบ
มันกลางคืนด้วยครับ
กลางคืน
ใช่ครับ
แล้วกลางคืนเราต่ำสุดนี่ได้เลย
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยสิบเก้าแล้วแต่ในช่วงนี้มันฝนตกนะครับ
อืมน้ำหนักก็
น้ำหนัก
ค่อนข้างจะลงยาก
ลงยากครับ
อืม เขามีเขามีลูกไหนที่แบบหนักใจทำให้เราหนัก
เขาลูกเตะซ้ายครับแล้วก็พอวงในเขาก็แก้
อืม
แบบ ล็อกให้แม่เราขึ้นคอได้ครับ
อืมอืม ล็อกรวบรัดเราไว้เนาะ
ใช่ครับ
อืม แล้วดูเหมือนว่าแขนเราจะมีปัญหาป่ะ
แขนแขนซ้ายนิดนึงครับ จน
เอานานแล้ว
นี่ก็โดนโดนแข้งนะเนาะเขาก็เตะแขนเขากะว่าเตะแขนเราไว้ก่อนเลย
ใช่
อืมนี่ก็เป็นเจ้าอินทรี
ออกอาการ
เจริญชัยนะ
แขนยังไม่ขาด
มันก
เออถ้าขาดก็ว่ากันใหม่
เป็นเป็นไงครับอาจารย์
อาการเกิน
อืม
ออกลุกลี้ลุกลี้ลุกลี้
ครับ
ไม่มันมันก็ต่อยยากมวยทรงมันต่อยยาก
ครับ
เดิน
ยืนเรา
เขาแก้เกมเรามา
เราเป็นเราต้องบังคับให้เราเดินนะเนาะอาจารย์เนาะทรงทรงมวยแบบบังคับให้เราเดินนี่เป็นอาจารย์ชันวิทย์นะ นี่ก็เป็นเจ้าอินทรีอ่ะคู่ต่อไปน้องชาย
ครับ
ครับ
นั่นแหละ
เป็นทีมงานมาแล้วกันหลายคนนี่ก็เป็นศิวกร เนาะโอ้ยศิวกรเป็นไงซิวมองเกมวันนี้เป็นไงเจ้าอินทรีบัดดี้บัดดี้อ่ะบัดดี้เราเป็นไง
ตีหนักชิบหาย แข้งซ้ายมันหนักจริง
อืมเข้าเข้ายากเนาะ
อืมเข้าถึงตัวยากเพราะมันใหญ่
ทางมวยมันซ้ายกับขวา
เรียกอย่างมันมันไม่ใช่มวยประเภทฝีมือแล้วในมันอ่อนในมันแข็งด้วยในข้อมแข็งลมสู้ยากแล้วตั้งแต่นู่นแล้ว
ก็ยอมรับความพ่ายแพ้นะว่าแบบสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
อืม
ใหญ่
ใหญ่ด้วยเนาะ
ข้อข้อมันแข็งด้วยเราประเภทไม่
เขาก็
เราสู้ไม่ยาก
เขาก็แก้เรามาดีด้วยนะ
เราสู้ไม่ยาก
อืม
เขาไม่เร็วมาก
โอเคครับผม